ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมสวดมนต์ข้ามปี ถวายพระราชกุศลพุทธศักราช 2562 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วัด ศาสนสถานใกล้บ้าน หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและประเทศชาติ
เชิญร่วมและชมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธรูปสำคัญจากประเทศต่างๆ 13 ประเทศ วันที่ 29 ธันวาคม 2561 สวดมนต์ข้ามปี 2562 วันที่ 31 ธันวาคม 2561 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง วัดใกล้บ้าน หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดสายด่วนวัฒนธรรม 1765
รัฐบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะได้นำ VTR ที่เปิดรายการเมื่อสักครู่นี้โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะท่านได้เชิญชวนให้เราชาวไทยทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติงาน สวดมนต์ข้ามปีร่วมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะประเทศไทยนั้นเรามีศาสนาซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมีความหลากหลายในการดำรงชีวิตและมีหลายๆศาสนาหลายๆความเชื่อที่ยังอยู่ในประเทศไทย มีหน่วยงานหนึ่งค่ะเป็นหน่วยงานของรัฐและเป็นผู้กำกับดูแลในเรื่องของศาสนาค่ะวันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการศาสนาเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำท่านกิตติพันธ์ พานสุวรรณค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ใกล้ปีใหม่อีกแล้วนะคะเราเริ่มจะเข้าดาวกันแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะรายการคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะจะได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติและศาสนาอยู่เสมอค่ะวันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันเนี่ยเราอยากจะทราบภารกิจเกี่ยวกับ ภารกิจของกรมการศาสนาว่าได้ดูแลศาสนา อะไรบ้างที่อยู่ในประเทศไทยอะค่ะ
ครับ จริงๆภารกิจของกรมการศาสนาเนี่ยนะครับก็เป็นการนำเอาศาสนธรรมเนี่ย มาเผยแพร่ต่อประชาชนนะฮะ ในรูปแบบต่างๆแล้วก็ หลักๆเลยเนี่ยนอกจากการเผยแพร่ใช้หลักธรรมคำสอนของทุกศาสนาที่ประเทศเรารับรองเนี่ยก็คือมี5ศาสนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปยัง ผู้นำศาสนาหรือ ผู้เผยแพร่ศาสนา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาใช้ อีกส่วนหนึ่งที่กรมการศาสนามีภาระหน้าที่อยู่ก็คือในส่วนของการอุปถัมภ์สนับสนุนกิจการด้านศาสนาทั้ง5ศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยผมขออนุญาตเอ่ยนามก็คือจะเป็นศาสนาพุทธนะครับอิสลามคริสต์พราหมณ์ฮินดูและก็ซิกนะฮะครับตามนี้นะครับ
ค่ะ ตามนี้นะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็มี รูปแบบการใช้ชีวิตของศาสนิกทั้ง5ศาสนาเนี่ย รวบรวมไว้เพื่อที่จะ ให้เป็นแนวทางของแต่ละคนที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมแบบพหุวัฒนธรรมในประเทศที่เราดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาโดยตรง อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในงานศาสนพิธีรัฐพิธีและพระราชพิธีที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมี กิจกรรมด้านศาสนาเข้าไป เกี่ยวข้องด้วยนะครับ งานเหล่านี้เราก็เป็นภาระหน้าที่ของกรมการศาสนาเช่นเดียวกันที่เราจะเข้าไปดูนะครับอันนี้ ก็เป็นหลักๆที่เราจะ ต้องปฏิบัติเป็น ภารกิจหลัก อีกส่วนหนึ่งก็คือการอุปถัมภ์คุ้มครอง ศาสนาทั้ง5ศาสนาเนี่ย เพื่อ โดยเฉพาะในการที่จะมีการเผยแพร่ศาสนธรรมอย่างถูกต้อง ไม่เกิดการบิด สอนในลักษณะที่อาจจะผิดเพี้ยนออกไปจนทำให้เกิดการเข้าใจผิดซึ่งเราก็อาจจะเห็นอยู่บ่อยๆบางทีอาจจะมีประเด็นที่มีความ
ค่ะ
ไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ตรงกันตีความแตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็พยายามที่จะต้อง ใช้ การเข้าไปดูแลในตรงนี้ ให้ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยไม่ถูก บิดเบือนอันนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ของกรมศาสนาโดยตรง
ค่ะ อย่างที่ดิฉันได้พูดแต่แรกนะคะท่านอธิบดีค่ะคือ
ครับ
ศาสนาเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะแต่หลักของแต่ละศาสนาเนี่ยก็จะน้อมนำมาจากศาสดาแต่ละองค์นะคะ
ใช่ครับ ครับ
เรียนขอย้อนมาถึงศาสนาพุทธนิดนึงศาสนาพุทธเนี่ยเราแบ่งอาจจะแบ่งเป็นหัวข้อ3หัวข้อใช่ไหมคะท่านเมื่อกี้ท่านได้ให้คำแนะนำดิฉันนะคะว่า
ครับครับ
ในเรื่องของศาสนาพิธี
ครับ
แล้วก็
จริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามจะ
สถานที่ ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็จะมีสัก สี่ด้านที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธนี่นะครับ
สี่ด้านค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือในเรื่องของ ศาสนา พิธี
ศาสนาพิธีค่ะ
ครับ ศาสนธรรมก็คือคำสอน
ศาสนาธรรมคำสอนค่ะ
แล้วก็ศาสนสถาน
อ่าค่ะ
อีกส่วนนึงก็คือศาสนาบุคคล
ค่ะ
ที่เราจะเห็นก็คือ
จะเกี่ยวเนื่องอยู่
จะอยู่ประมาณ
30 ประเภทนี้นะคะค่ะ
สี่เรื่องก็เหมือน
สี่สี่เรื่องค่ะ
ก็แต่ว่าสิ่งที่จะมีความเปราะบางแล้วก็อาจจะมีผลกระทบมากๆเนี่ยก็คือในเรื่องของศาสนาบุคคล
อ๋อค่ะ
นะอันนี้ที่เนื่องจากว่า คนมันมีการเคลื่อนไหว
มีการเปลี่ยนแปลง
ตลอด การเปลี่ยนแปลงตลอด
<laughs> ค่ะ
สภาพแวดล้อมอาจจะทำให้ศาสนาบุคคลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงในทางวัตถุทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นภัยอย่างหนึ่งที่กรมการศาสนาต้องเข้าไปดูแล
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะคุ้มครองตัวศาสนาต่างๆให้มีวิธีที่ปฏิบัติที่ถูกต้อง
ตอนนี้นี่สิ่งแวดล้อมอันหนึ่งที่น่ากลัวนะคะที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะการสื่อสารที่ทันสมัย
ครับ ใช่
บางทีการสื่อสารในเรื่องศาสนาก็ผิดเพี้ยนไปเหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ ก็ในส่วนการสื่อสารนี้เราก็ พบปัญหาอุปสรรคอยู่ โดยเฉพาะมีการเผยแพร่ภาพที่อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
ในบางเรื่องของศาสนาบุคคลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้เลยเพราะว่า คนที่ ผลิตสื่อคือคนที่เสพสื่อเป็นคนคนเดียวกันซะแล้วในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะที่ก็ถือว่าเป็นภัยในศาสนาอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าไปช่วยดูแล ไม่ใช่ภารกิจของกรมการศาสนาเพียงหน่วยเดียวกระทรวงวัฒนธรรมก็ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะที่อาจจะต้องดูว่า สิ่งที่ปรากฏมาบ่อยๆก็อาจจะเป็นในของศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่า คนที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศมีจำนวนมากเพราะฉะนั้นภาพข่าวพวกนี้ที่เผยแพร่ในสื่อออนไลน์สื่อ
ค่ะ
ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นในของศาสนาพุทธตรงนี้แหละที่ทำให้เราต้อง เข้าไปดูแลป้องกันระวังนะครับว่าจะมีวิธีอย่างไรที่จะ ควบคุมหรือว่า ให้เกิดที่น้อยที่สุดเราคงห้ามไม่ได้แต่จริงๆแล้วในส่วนของศาสนาบุคคลในศาสนาพุทธเนี่ยกรมการศาสนาอาจจะไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พยายามที่จะ สอดส่องดูแลนะฮะเพื่อ ไม่ให้เกิดภาพที่อาจจะไม่เหมาะสม
ค่ะ
ต่อสำนักสารูปสมมุตินะในเรียกอย่างนั้นก็แล้วกัน ในที่ปรากฏอยู่ในสื่อบ่อยๆครับ
แต่สื่อที่ท่านเอ่ยมาสักครู่นี้อาจจะเป็นสื่อในเชิงลบแต่สื่อในเชิงบวกที่ทางกรมศาสนาสร้างขึ้นมาหรือว่าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์งานเนี่ยอย่างเช่นการ์ตูนดีๆนะคะเพื่อเยาวชนเกมใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่
ที่ดิฉันได้เห็นอยู่ตามสื่อนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
ใช่ ครับ
ค่ะท่านพูดถึงเรื่องของการ์ตูนที่เป็นสื่อดีให้กับเยาวชนเรานิดนึงค่ะ
จริงๆการ์ตูนที่เป็นสื่อดีอย่างจิตตนครเนี่ยแล้วก็มีการเผยแพร่มีพยายามที่จะให้เด็กและเยาวชนเข้ามีโอกาสเข้ามาเรียนรู้นี่นะครับ
จิตรนครใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสื่อพวกนี้อาจจะสร้างแรงจูงใจได้น้อยกว่าสื่ออื่นๆนะครับแต่เราก็เป็นที่น่ายินดีว่า กิจกรรมหลายๆส่วนของกรมการศาสนาเนี่ยก็มีเด็กและเยาวชนเข้ามาร่วมมากขึ้นนะฮะ
ค่ะดิฉันทราบว่าอย่างนั้นค่ะ
ร่วมมากขึ้นแล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะให้เขาเผยแพร่แล้วก็เข้ามาสัมผัสสื่อที่เป็นสื่อดีในลักษณะนี้ของกรมการศาสนาเช่นเดียวกัน แล้วก็ เดี๋ยวในช่วงวันเด็กที่จะถึงเนี่ยเราก็จะมีการนำสื่อเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับเด็กและเยาวชนที่จะเข้ามา
วันเด็กในปีหน้านี่คือวันเสาร์ที่ 12 มกราคมนะคะที่จะถึงนี้
ครับเสาร์ที่ 2ของเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นตรงกับวันเด็ก
ใช่ค่ะตรงกับวันที่ 12 พอดีค่ะ
ครับ ซึ่งเราก็จะมีโอกาสเอาสื่อดีที่เรามีอยู่เนี่ยไปเผยแพร่ ให้กับเด็กอาจจะเป็นเด็กที่เคยมาหาเราแล้ว
ค่ะ
ปีนี้มาอีกหรือว่าเด็กที่มาใหม่ นะครับก็คือเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ให้
ท่
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ว่าทุกวันเด็กเด็กจะต้องมา
านกำลังสร้างต้นกล้า
อะไรประมาณนั้นครับครับครับ
ทางศาสนานะคะที่จะงอกงามต่อไปในวันข้างหน้า
ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะใช้ สื่อออนไลน์แล้วก็มี เป็น LINE Official ของกรมการศาสนา ซึ่งก็พยายามที่จะดึงคนหรือว่าเด็กเหล่านี้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราให้มากขึ้น พยายามที่จะเผยแพร่กิจกรรมของเขานะฮะว่าเขาทำอะไรอย่างไรเพราะว่า เท่าที่เราพยายามศึกษาพฤติกรรมของไม่ว่าจะเด็กเยาวชนหรือผู้ใหญ่เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยชอบที่จะเผยแพร่แสดงตนออกมาว่า
มีเวทีให้กับเขาค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเด็กที่ ทำเกี่ยวเนื่องกับศาสนาหรือว่าการสร้างคุณธรรมความดีเนี่ย เราก็จะพยายามที่จะ เผยแพร่ให้เขาอย่างน้อยเนี่ยเขาได้เห็นตัวตนคนอื่นเห็นตัวตนของเขาเนี่ยเราก็พยายามไปใช้ช่องทางนั้นอยู่ก็ทางกรมการศาสนาแม้จะมีเจ้าที่ทางด้านประชาสัมพันธ์ไม่มากแต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่เท่าที่ สภาพกำลังเราจะมีอยู่
อีกโครงการหนึ่งที่ดิฉันเห็นนะคะคือโครงการค่ายเยาวชนสำหรับ
ครับ
เยาวชนที่นับถือศาสนาที่ต่างๆกันใช่ไหมคะเพื่อจะมาเหมือนกับละลายพฤติกรรม
ครับ ครับ
หรือวิธีทางที่จะอยู่ร่วมกันได้ในทุกๆศาสนาใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับครับผม จริงๆมันก็เป็นค่ายเยาวชนสัมพันธ์นะฮะก็จะมีการเชิญ
ค่ะ
เด็กที่นับถือศาสนาต่างๆเข้ามาเข้าค่ายเยาวชนร่วมกันนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องให้เขาเรียนรู้ความแตกต่างซึ่งกันและกันนะครับว่าสิ่งที่เขาคิดว่าแตกต่างกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลักข้อเชื่อที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือข้อเชื่อที่ให้คนทำความดีรู้จักแบ่งปันหรือว่าไม่เบียดเบียนคนอื่นจริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามศึกษาศาสนาในวิถีชีวิตศาสนา5ศาสนิกที่เราเป็นตัวอย่างอาจจะเขียนบอกอยู่พอสมควรว่า
ค่ะ
ถ้าลองอ่านทั้งหมดดูแล้วเนี่ยเราก็จะกรุ๊ปลงได้ว่าหมายถึงจัดหมวดหมู่ได้ว่า ข้อเชื่อไม่ว่าของพุทธคริสต์อิสลามฮินดูซิกเนี่ยคล้ายๆกัน สามารถที่จะพูดได้ทุกเวทีในลักษณะเดียวกัน
เชื่อมโยงได้
เชื่อมโยงได้
เป็นความแตกต่างที่ลงตัว <laughs>
ใช่ครับจริงๆแล้วมันเป็นความเหมือนที่อาจจะมีการข้อแตกต่างอยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
จะพูดอย่างนี้ก็คงได้ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนที่นี่ก็คือว่าในปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยจะได้รับโอกาสเป็นประธานอาเซียน นะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็มีเป็นเรื่องสำคัญครับท่านรัฐมนตรีท่านก็
ถือเป็นวาระสำคัญเลยนะคะ
ให้ ไปประชุมในต่างประเทศ ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็จะให้เป็นปีวัฒนธรรมอาเซียนด้วย แล้วก็กิจกรรมหนึ่งซึ่งท่านได้มีนโยบายและมอบหมายกรมศาสนาดำเนินการเนี่ยก็คือว่าการที่จะนำเยาวชนต่างศาสนิกเนี่ย ต่าง มารวมกันในเยาวชนอาเซียนเนี่ยเป็นค่ายเยาวชนอาเซียนที่ทำกิจกรรมด้านศาสนาเหมือนกับที่ได้ท่านที่กรุณาท่านได้พูดว่าเรามีกิจกรรมเยาวชนสัมพันธ์
ค่ะ
เราก็จะเอาลองดูว่าถ้าต่างประเทศ ที่เป็นประเทศรอบบ้านเราหรือประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมาทำกิจกรรมเดียวกัน
ลองดูว่า ในบ้านเราเนี่ยภาษาเดียวกันแต่ความเชื่อที่ต่างกัน
ครับอืม
เป็นความแตกต่างที่ลงตัว
ครับ
ได้ผลแล้ว
ครับผม
เราลองดูว่าถ้าต่างภาษาไปอีกต่างศาสนาไปอีกเราจะมีวิธีบริหารจัดการให้ลงตัวอย่างไรเช่นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับผมว่าคนอย่างน้อยคนที่มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องศาสนิกสัมพันธ์เนี่ยพื้นฐานต้องเป็นคนที่ ไม่ใช่คนเกเรแน่
ใช่ค่ะดิฉันเชื่อว่าเช่นนั้น
ผมไม่ จะบอกว่าเป็นคนดีหรือไม่นี่เรายังไม่กล้าที่จะพูดแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะให้ตัดสินใจว่าเป็นคนดีหรือไม่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
พื้นฐานดี
ค่ะ
เนี่ยถึงจะมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้อืม
เพราะเรามีความเชื่อว่าทุกศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมคะท่านค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะท่านก็มีนโยบายว่าลองกรมศาสนาลองไปดูว่าเราจะทำค่ายเยาวชนที่เป็น ต่างเชื้อชาติศาสนา ลองมาทำเป็นศาสนิกสัมพันธ์ดูสิจะเป็นยังไงในปีที่ไทยได้เป็นประธานอาเซียนในปีหน้า
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของกรมการศาสนาด้วยนะคะท่าน
ครับก็คือสร้าง ความเขาเรียกว่า สภาวะแวดล้อมแห่งการอยู่ร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเด็กพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นในชาติเดียวกันหรือต่างชาติต่างภาษาเนี่ยต่อไปเขาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่มีพื้นฐานดีเนี่ย อนาคตเขาก็ต้องเป็นคนดี เขาก็มีโอกาสที่จะเป็น ผู้ที่เข้ามามีบทบาทนำ ใน กิจการที่จะส่งผลให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองหรือว่ามีความมั่นคงนะครับผม
ค่ะ เรามีความเชื่อว่าจิตใจที่ดีงามนั้น
ครับ
ก็จะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับประเทศชาติเช่นกันค่ะ
ใช่ครับครับผม
ท่านคะมาถึงภารกิจอีกเรื่องหนึ่งค่ะภารกิจการเผยแผ่ทางศาสนาทราบว่ามีกองทุนเผยแผ่ศาสนาในรัชกาลที่9ท่านทรงมอบหมายให้ไว้ใช่ไหมคะ
ครับครับก็เป็นกองทุน
ค่ะ
เผยแผ่นะครับศาสนา
ค่ะ
80 พรรษาของ รัชกาลรัชกาลที่ 9 นะครับ จริงๆแล้วกองทุนนี้ก็จะมีภารกิจอยู่หลักๆที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่2เรื่องก็คือในเรื่องที่อาจจะดูแล้วมีลักษณะที่โดดเด่น แล้วก็เป็นที่ กล่าวขวัญถึง
ค่ะ
ก็คือการที่จะนำศาสนิกหรือว่าผู้นำทางด้านศาสนาเนี่ยไป สังเวชนียสถานไปแสวงบุญนะสังเว
ไปแสวงบุญค่ะทราบว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ
ชบุญครับ ที่อินเดียและเนปาลนะครับทั้ง
ดิฉันสนใจเรื่องนี้ค่ะท่าน
ครับ
ค่ะ
ทั้งสี่สังเวยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกส่วนนึงก็คือในเรื่องของการเผยแพร่นะครับก็เราก็ทำเหมือนกันแต่ว่าอาจจะดูแล้วไม่
ค่ะ
ค่อยโดดเด่นจริงๆเพราะงานเผยแพร่นี่ คนที่จะรับรู้จริงๆคือคนที่ถูกเอาไปเผยแพร่ใส่
ค่ะ
แต่ว่าคนที่อยู่วงนอกนี่อาจจะไม่เห็น
ค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะไม่มีภาพข่าวอะไรออกมามากนัก
ค่ะ โครงการตรงนี้ค่ะอยากทราบว่าประชาชนเรามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างนะคะ
ผิดกับครับ จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้มันก็ ทุกภาคส่วนมีโอกาสเข้าไปนี่นะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดเพราะว่าเป็นการเดินทางไปสังเวช ทั้ง4ที่ซึ่ง มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงก็จะมีการคัดนะครับคัด ผู้ที่จะมาต่อยอดได้นะครับอย่างเช่นก็คืออย่างแรกก็เป็นพระภิกษุที่ทำหน้าที่เป็นพระวิทยาธร
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ผู้ที่บรรยายธรรมหรือว่าเผยแพร่ศาสนาคำสอนในสถานที่ต่างๆแล้วก็ผู้ทำคุณประโยชน์กับพุทธศาสนาอันนี้ก็ถือว่าท่านก็เสียสละอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านลองไปดูว่าต้นกำเนิดของพุทธศาสนาที่เรานับถือกันอยู่เป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยมีอยู่อย่างไรนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธาอย่างไร
เป็นการย้ำถึงศรัทธาและความเลื่อมใสยิ่งขึ้นนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันต้องดีขึ้นกว่าเก่าแล้วก็มีความเชื่ออย่างมั่นคงขึ้น
ใช่ครับ ครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ไปเห็นแล้วมาพูดมาบรรยายว่า เหตุเกิดที่นั่นที่นี่ที่นู่นอย่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะ ไม่ซาบซึ้งหรือว่าพูดได้ไม่เต็มปากหรือว่าอาจจะไม่ สร้างความมั่นใจ ให้กับคนที่จะมีหน้าที่เผยแพร่หรือว่าบรรยายในลักษณะนี้ครับผม
อันนี้ในนามของกรมการศาสนาที่ดูแลเป็นคณะไปนะคะแต่ส่วนในภาค
ครับ ครับ
เอกชนนะคะท่านหลายท่านมีความประสงค์ที่จะเดินทางไปหรือจัดกลุ่มของตัวเองอันนี้ทางกรมศาสนาเนี่ยได้มีส่วนให้ข้อแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเราก็มีฐานข้อมูลอยู่นะครับว่า ศูนย์อำนวยความสะดวกกับผู้ไปแสวงบุญเนี่ยในประเทศอินเดียและเนปาลเนี่ยเรามีอยู่ที่ไหนบ้างอันนี้ก็ ผู้ที่จะเดินทางเองนะครับในไปทั้ง4สังเวยเนี่ย ก็สามารถที่จะขอข้อมูลนะครับว่า ถ้าจะต้องไปจากเมืองนี้ไปสู่เมืองนี้ควรจะมีจุดพักที่ไหนจุดแวะที่ไหน
ใช่ค่ะ ให้มีข้อมูลก่อนเดินทางนะ
ครับมีข้อมูลแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ทั้งศูนย์ทั้งหมดเนี่ยทางกรมศาสนาก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ มีเมตตามากส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่นะครับก็จะดูแลแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องห้องน้ำห้องท่าที่เกรงว่าจะไม่สะดวกเนี่ยศูนย์เหล่านี้ที่จะสามารถอำนวยความสะดวกได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าศาสนิก พุทธศาสนิกชนที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางเนี่ยก็อาจจะขอข้อมูลกรมการศาสนาได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะให้กรมศาสนาเป็นสื่อกลางในการที่จะประสานไปที่ศูนย์นั้นๆเราก็ยินดีนะครับยินดีที่จะ ให้ความร่วมมือเพราะถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากศาสนาพุทธแล้วเนี่ยทราบว่าวิถีทางของการเดินทางไปแสวงบุญก็จะมีทางด้านศาสนาอิสลามด้วย
ครับ
ค่ะที่ไปนครเมกกะใช่ไหมคะ
ครับ คือแต่เดิมเนี่ยกองกิจการฮัจญ์เนี่ยนะที่ นำ ศาสนิก ที่นับถือศาสนาอิสลามไปเมกะเนี่ยนะครับอยู่กับกรมการศาสนาทีนี้พอในปี 2559 เนี่ยก็ได้มีการโอนภารกิจเนี่ยไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในงานในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ดูแลโดยตรงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนาเนี่ยเข้าไป ร่วมทำงานอยู่ด้วยนะครับ เราอาจจะไม่ได้ ดำเนินการโดยตรงแต่เชื่อว่าถ้าจะมีข้อสงสัยอย่างไรเนี่ยนะฮะก็อาจจะประสานไปที่กรมการศาสนาได้เราก็คงจะประสานไปยังกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองว่า สิ่งไหน หรือว่าอะไรที่เป็นข้อมูลที่ท่านต้องการอยากจะทราบอยากที่หรือจะใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะ วางแผนในการเดินทางไปนครเมกะเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไร
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
เรียกว่าท่านก็ยังต้องเป็นพี่เลี้ยงในโครงการนี้อยู่นะคะค่ะ
คือ ครับ แม้ว่าจะไม่ได้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยแต่ถือว่าเรามีหน้าที่ส่งเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของศาสนธรรมหรือว่าในเรื่องของ การดำเนินการกิจกรรมของแต่ละศาสนาเนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่ของ กรมการศาสนาที่ต้องดูเพราะฉะนั้น ทุกศาสนาทั้ง5เนี่ยนะครับ เราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำหรือ สนับสนุนเท่าที่ เรา มีกรอบหน้าที่ดำเนินการครับผม
อันนี้เป็นภารกิจของกรมการศาสนาโดยตรงค่ะ
ครับผมครับ
แต่ภารกิจที่กำลังจะมาถึงค่ะท่านคะเนื่องจากว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณ10 กว่าวันเท่านั้น
ครับ
ก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้ว
ครับ
ภารกิจที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งค่ะที่ทางภาคประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมก็คือการสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมคะปีนี้กำหนดการเป็นอย่างไรบ้างคะพวกเราคอยฟัง
ครับ ครับ
คอยติดตามกรมศาสนามาโดยตลอดค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามคือจริงๆแล้วเนี่ย ภารกิจของเรื่องการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2548 นะครับ นับถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 นับปีที่เป็นต้นเหตุด้วย แต่ละปีก็ในปีแรกๆก็เริ่มที่ในวัดนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามา ร่วมกิจกรรมอยู่ ในระยะหลังเนี่ยก็มีการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ
มีการขยายวงกว้างขึ้นนะคะ
เนี่ย ครับขยายวงกว้างขึ้นในช่วง
ค่ะ
3-4 ปีหลังเนี่ย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจาก17 15 10 กว่าล้านนะเป็น17 ล้านในปีสุดท้ายเมื่อปี 2560 ต่อ 2561 เนี่ย ก็มีประมาณ 20 ล้านเศษประมาณ 20 ล้าน7แสนคนเนี่ยนะฮะ ก็แสดงเห็นว่าคนไทยเนี่ย มีพฤติกรรมในการที่จะขึ้นปีใหม่ในรูปแบบอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำให้เรา มีความมั่นใจว่าถ้าเราจะจัดกิจกรรมให้ดูเป็น สิ่งที่ประชาชนภาคภูมิใจควรจะเป็นลักษณะไหน ก็ในปีนี้ก็จะมีการอัญเชิญ พระธาตุโทษนะพระบรมสารีริกธาตุและก็ผู้รู้สำคัญจากประเทศที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ จำนวน 12 ประเทศนะครับรวมประเทศไทยด้วยก็จะเป็น 13อาทิเช่น ประเทศภูฏาน กัมพูชาจีนนะครับอินเดียญี่ปุ่นลักษณะนี้นะครับก็ทั้งหมด 12 จะนำพระบรมสารีริกธาตุหรือพระพุทธรูปสำคัญเนี่ยมาประดิษฐานในบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยที่วันที่
ค่ะ
29 เนี่ย
สถานที่หลักเลยคือที่พุทธท้องสนามหลวงนะคะค่ะ
ท้องสนามหลวงครับแต่ว่า สิ่งที่เป็นมงคลที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็จะนำมาประดิษฐานบนบุษบกที่จะเป็นริ้วขบวนนะจากลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์เนี่ยไปยังท้องสนามหลวงในวันที่ 29 เวลาประมาณสัก
29 นี้นะคะ
17 นาฬิกาก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับประมาณ
ค่ะ
18 นาฬิกา ก็จะอัญเชิญไปประดิษฐานที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 1 เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้าไปสักการะอันนี้เป็นกิจกรรมที่อย่างต่อเนื่องแต่ว่าในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยก็จะเริ่มวันที่ 31 นะครับช่วงประมาณสัก
ค่ะ
6 โมงเย็นก็จะมีเริ่มการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมนะครับ
อันนี้เราพูดถึงทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมคะทุกๆวัด
ทั่วประเทศเนี่ยทุกวัดก็จะวันที่ 31 31 โดยพร้อมเพรียงกันครับ
วันที่ 31โดยพร้อมเพรียงกันนะคะค่ะ
แล้วก็สำหรับในกรุงเทพนี่ก็จะพิเศษหน่อยก็คือตั้งแต่วันที่ 31 ก็อาจจะช่วงหัวค่ำผมว่าทุกที่คงปฏิบัติคล้ายๆกันนะครับไม่ใช่เฉพาะวัดอย่างเดียว พื้นที่ที่จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเขตอุทยาน แห่งชาติหรือในทัณฑสถานนี่ก็จัดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในทุกวัดใกล้บ้านท่านก็มีโอกาสที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แต่ว่าที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเนี่ยจะพิเศษสักนิดหนึ่งก็ตรงที่เราขอพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวังนะครับ มาประดิษฐานที่ท้องสนามหลวงเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ 31 หรือในห่วงเวลาตั้งแต่ 29 ถึงที่ 1 เนี่ยประชาชนก็จะมีโอกาสสักการะ ตัวแทนของพระเจ้านะครับที่ท้องสนามหลวงนะครับรวมถึงในพื้นที่อื่นๆด้วยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะขยายความว่ากิจกรรมที่ประเทศเนี่ย
ค่ะ อย่างนั้นดิฉันขออนุญาต
นะ
ให้ท่าน เชิญชวน ประชาชนชาวไทยทุกคน
ครับ
ค่ะให้ร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษมากเพราะว่าเรามีขบวนทั้ง 13 ประเทศนะครับจากลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ตั้งแต่วันที่ 19 เลยนะครับจนไปถึงวันที่ 1 นะครับโดยที่กิจกรรมหลักๆคือวันที่ 29 ก็จะมีริ้วขบวนจากประมาณ 17 นาฬิกา ในวันที่ 30 เนี่ยถึงแม้จะยังไม่ใช่เป็นวันสิ้นปีแต่ว่าก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาก็คือว่าจะมีการไหว้พระ 10 วัดสืบสิริสวัสดิ์10 ราชการนะครับก็คือว่าวัดทั้ง 10 วัดเริ่มต้นจากวัดพระเชตุพน วัดอรุณราชวรารามไปจนถึงวัดวชิรธรรมสาธิตนะครับ แล้วก็ในวันที่1ก็จะมีการทำบุญตักบาตรตามประเพณีของเราในการขึ้นปีใหม่
เรียกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ค่ะ
ครับผมครับครับ
ท่านผู้ชมคะ รายการคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้นะคะเราได้สาระดีๆแล้วก็รับเป็นสิริมงคลโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศค่ะดิฉันในนามของรายการคนไทยไม่ทิ้งกันหากท่านผู้ชมพบเห็นสื่อสิ่งดีๆกิจกรรมดีๆหน่วยงานที่เกิดขึ้นในสังคมไทยขอให้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นสื่อกลางและขอให้ปีใหม่ในปีนี้ทุกท่านเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี กันทุกๆวัดทุกๆศาสนาที่มีความพร้อมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
CPF นำทีมจิตอาสาร่วมกิจกรรมตามโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ คณะผู้บริหารร่วมกับพนักงานจิตอาสาของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ร่วมทำกิจกรรมอาสาในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจณบริเวณหน้าอาคาร CP Tower สีลม เพื่อตอบสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานต่อยอดและรักษาเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมทั้งหมดกว่า 300 คน แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองร่วมทำกิจกรรม ทำความสะอาดบนถนน ปลูกต้นไม้ ทาสีทางเท้า และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าอาคาร สำหรับโครงการนี้ทั้งโรงงานและฟาร์มของ CPF ยังได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อตอบแทนคุณสังคมทั่วประเทศโดยพร้อมเพรียงกันอีกด้วย โรงเรียนนานาชาติ Concordian International School เปิดศูนย์กีฬา Sport Complex ศูนย์กีฬาหรือ Sport Complex อาคาร 5 ชั้นที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในโรงเรียนนานาชาติ Concordian International School โดยประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำเกลือขนาด 50 เมตร ห้องฟิตเนส โต๊ะสนุก ลานปิงปอง สนามเทนนิส และห้องฟันดาบ ซึ่งภายในอาคารสามารถรองรับนักเรียนได้ถึง 1,200 คน ทั้งนี้เพื่อต้องการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา และสุขภาพของนักเรียนให้ควบคู่ไปกับวิชาการและคุณธรรม
ก็อันที่จริงเนี่ยโรงเรียนคอนคอร์เดียนก็ดำเนินกิจการมาประมาณ 18 ปีขึ้น 19 ปีนะคะปีนี้ปีที่ 19 เนี่ยก็เราก็ทำเรื่องการศึกษาเยอะแยะมาก เราเน้นเรื่องการสร้างคนผู้นำที่มีคุณธรรม แล้วส่วนหนึ่งที่ว่าเราคิดว่ามันสำคัญมากสำหรับการสร้างผู้นำเนี่ยก็คือมีน้ำใจเป็นนักกีฬา แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการกีฬาก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าเราคิดว่ามันสำคัญที่เราจะต้องทุ่มเทให้กับมันนะเน้นว่าเราเห็นด้วยแม้แต่ไม่ใช่เพียงแค่การศึกษาเนี่ยความการกีฬาแล้วก็สุขภาพของนักเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
นอกจากนี้ยังมีเหล่านักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยของ True Bangkok United มาร่วมเปิดคลินิกสอนฟุตบอล และเพิ่มทักษะในการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องให้กับนักเรียนอีกด้วย
ฝากหน่อย สู้ๆครับ
ฝายิ่งเยอะ ความน่าจะเป็นยิ่งเยอะ
เก็บไว้เยอะแล้ว ใช้พลอยรุ่นเลยไหมครับ
ของอะลุ้นอยู่แล้วหัวใจอะลุ้นหรือเปล่า
Add ไลน์สิงห์รีวอร์ดเติม point ด้วยรหัสใต้ฝา ยิ่งสะสมเยอะยิ่งได้ลุ้นเยอะกันทุกเดือน แถมลุ้นอีกต่อ Toyota CHR 3 คัน
เลือกน้ำสิงยิ่งดื่มยิ่งได้ เจ้านายก็ดื่ม
สะสม point ตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 27 ธันวาคมนี้